ข่าวด่วนครับทุกคน ไม่น่าเชื่อครับป้าวันนะครับจะพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้นะครับ
แม่ว่า
อุ๋งอิ๋งบ่เถียงแม่เด้
เดียว
ยิ้มแล้วก็
ซื่อ
นั่งงง
นั่งไม่พูดอย่าง
นั่งบ่ปากนั่งงง
เนี่ยเสียงแรมแรมแรม
ปะนางเถียงเนี่ย
แม่ว่า
อุ๋งอิ๋งบ่เถียงแม่เด้
เดียว
ยิ้มแล้วก็
ซื่อ
นั่งงง
นั่งไม่พูดอย่าง
นั่งบ่ปากนั่งงง
เนี่ยเสียงแรมแรมแรม
ปะนางเถียงเนี่ย
ได้ฟังไปแล้วใช่ไหมครับทุกคนสำหรับคำพูดไม่กี่คำของป้าวันครับซึ่งในขณะที่ป้าวันครับทุกคนกำลังเก็บของแล้วก็ทำความสะอาดบ้านที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับได้พูดออกมาคำหนึ่งว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยเถียงคุณแม่เลยไม่ว่าคุณแม่จะพูดอะไรหรือบอกสอนอะไรอุ๋งอิ๋งนะครับอุ๋งอิ๋งก็จะเงียบแล้วก็นั่งฟังอย่างเรียบร้อยครับทุกคนได้ฟังคำนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างนี่คือเหตุผลครับทุกคนที่ทำไม FC แฟนคลับถึงรักน้องมากมายทั่วประเทศขนาดนี้ครับเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นคนที่น้ำไม่เต็มแก้วนั่นเองนะเวลาที่ใครพูดอะไรอุ๋งอิ๋งก็จะรับฟังแล้วก็เปิดรับฟังอยู่เสมอนะครับทุกคนอันนี้โอ้โหเป็นคำพูดที่ไม่กี่คำนะครับในขณะที่ป้านางเนี่ยไปถ่ายป้าวันเนาะแล้วก็ป้าวันก็เลยมีการพูดถึงว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่แบบมีเคยเถียงอยู่นะเคยเถียงพ่อแม่แต่ว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นบุคคลคนหนึ่งเลยที่เวลาแม่หน่อยพูดอะไรก็แล้วแต่อุ๋งอิ๋งนะครับรับฟังอยู่เสมอนั่นเองครับทุกคน นี่แหละพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับได้ฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างกับคำพูดที่ป้าวันเนี่ยพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับเป็นคำพูดที่ดีมากเลยเนาะเนี่ยอุ๋งอิ๋งไม่ต้องไปพูดป่าวประกาศเลยว่าตัวเองดีแบบไหนตัวเองเป็นยังไงนะครับทุกคนเนี่ยมีคนอื่นมาพูดให้ฟังแบบและเราได้เห็นบรรยากาศไปแล้วนี่คือไม่ใช่การเมคขึ้นมานี่คือพูดโดยธรรมชาตินะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมานั่งสัมภาษณ์กันแต่เนี่ยเป็นบรรยากาศแบบ กำลังเก็บของอยู่แล้วป้านางก็เลยไปถ่ายป้าวันนะครับแล้วก็อยู่ในช่วงก็ได้มีการพูดคุยกันนะครับแล้วก็เลยได้มีการพูดเรื่องน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงขึ้นมาแบบเผลอๆแบบไม่ได้ตั้งใจนะครับทุกคนและป้านางเนี่ยก็ได้พาดหัวข้อเอาไว้นะครับก่อนลงคลิปบอกว่าป้าวัน พูดอะไรถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนนะโอ้โหนะครับทุกคนก็ ถือว่าเป็นคำพูดที่สุดยอดมากๆครับทุกคนเนาะถือว่าเป็นลูกกตัญญูจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะไม่ว่าจะทั้งภายนอกแล้วก็ภายในอุ๋งอิ๋งครับรับฟังคนอื่นอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ของตัวเองนะครับอย่างพี่อุ้มเองก็เป็นคนที่ไม่เถียงคุณพ่อคุณแม่เหมือนกันนะครับทุกคนก็ไม่ว่าแม่จะพูดอะไรคุณพ่อจะพูดอะไรก็จะรับฟังอยู่เสมอเป็นคนที่ไม่ค่อยเถียงนะครับทุกคนแล้วก็ มันจะทำให้เราเนี่ยส่งผลดีต่อเราในอนาคตเองไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมนะครับกับการที่เป็นคนกตัญญูรู้คุณนะครับแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าไม่เถียงคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือถ้าสมมติว่าเราเถียงคุณพ่อคุณแม่นะครับทุกคนในอนาคตเนี่ย เราก็อาจจะมีลูกแล้วก็ลูกอาจจะมาเถียงเราก็ได้แต่ถ้าเราเนี่ยอุ้มอิ้มเชื่อเรื่องบุญเรื่องกรรมนะครับแต่ว่าถ้าเราเนี่ยเถียงคุณแม่นะครับในชาติหน้าหรือว่าในชาตินี้เนี่ยเรามีลูกลูกก็อาจจะมาเถียงเราก็ได้ถ้าเราไม่เถียงก็คือลูกก็จะไม่เถียงเราอะไรเงี้ยทุกคนก็เห็นมาแบบโอ้โหทุกสิ่งทุกอย่างแล้วบนโลกใบนี้นะครับก็อย่างที่บอกว่า คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันกรรมเร็วนะกรรมเร็วเพราะฉะนั้นแล้วน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องทำแต่กรรมดีนะครับคอยฟังคำพูดของทางด้านแม่หน่อยอยู่เสมออุ้มอิ้มเคยเห็นก็อาจจะมีคลิปหลายๆคลิปแหละเนาะที่ออกมาผ่านสื่อโซเชียลนะครับบางทีแบบแม่หน่อยบอกสอนแบบนั้นแบบนี้ลูกนะครับอุ๋งอิ๋งก็จะรับฟังอยู่เสมอครับทุกคนโดยไม่มีท่าทีว่าจะเถียงคุณแม่เลยเนี่ยคือภาพที่ออกมา1ปีเต็มๆครับทุกคนที่พวกเราได้รู้แล้วก็พวกเราได้สัมผัสมาแล้วว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นยังไงนะครับก็ ขอให้น้องมีแต่ความเจริญก้าวหน้านะครับขอให้น้องมีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตก็แล้วกันนะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็เป็นอีกคนนึงนะครับที่ต้องบอกว่า ชื่นชมนะครับทุกคนชื่นชมใน ความกตัญญูของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับตั้งแต่ก้าวเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเรายังไม่เคยเห็นวันไหนเลยที่เด็กผู้หญิงคนนี้ไม่ทำงานแล้วก็เห็นไหมฮะตื่นเช้ามาแม่หน่อยก็สอนให้กับน้องซักชุดซักรองเท้าเองซักชุดหมอลำเองเก็บเสื้อผ้าเองนี่คือเป็นคุณแม่ที่ไม่รังแกฉันเป็นคุณแม่ที่สอนให้ลูกเนี่ยทำงานด้วยตัวเองนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยเขาก็เลี้ยงลูกมาแบบบ้านๆนะครับสำหรับแม่หน่อยเนาะเลี้ยงอุ๋งอิ๋งมาแบบ ตั้งแต่ คือยังไม่มีอะไรอ่ะเขาก็เลี้ยงมาให้สอนให้ลูกทำอะไรด้วยตัวเองนะครับหลายๆอย่างนั่นเองนะครับทุกคนเนาะก็สำหรับอุ้มอิ้มนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับเนาะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับแล้วต้องบอกว่าวันนี้ นะครับน้องก็อยู่บ้านนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะวันนี้เขาก็มีการแบบว่าหาปลากันนะครับทางด้านแม่หน่อยก็คือแบบโอ้อยู่บ้านแบบมีความสุขมากๆนะครับก็ขอให้น้องนะครับพักผ่อนเนาะอย่างเต็มที่ก็แล้วกันนะครับขอให้น้องพักผ่อนอย่างเต็มที่แล้วก็ขอให้น้องนะครับ เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นคน ดีแบบนี้คนน่ารักแบบนี้ไปตลอดก็แล้วกันนะครับเนาะในส่วนของอุ้มอิ่มเองนะครับก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับน้องนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้กับน้องอยู่ตลอดเวลา นะครับ นะก็ส่งกำลังใจนะครับไปให้กับน้องด้วยก็แล้วกันนะครับเนาะแล้วก็ต้องบอกว่า ในช่วงนี้เนาะทุกคนเป็นช่วงที่ฤดูฝนมากๆเลยอ่ะช่วงนี้ก็คือโอ้โหข้าวบ้านน้องคือสวยงามมากๆถ้าใครได้เห็นหลายๆคลิปนะครับที่ทางด้านพ่อเอกถ่ายให้พวกเราได้ดูหรือว่าทีมงานหลังบ้านได้ถ่ายพวกเราได้ดูคือตอนนี้คือบรรยากาศบ้านอุ๋งอิ๋งคือน่าอยู่น่าไปน่าไปพักผ่อนมากนะครับแล้วก็แฟนๆหลายคนเนี่ยก็อยากมีโอกาสได้ไปแต่ก็ไม่ได้ไปสักทีนะครับแล้วก็วันนี้นะครับในส่วนของมี FC แฟนคลับเนาะที่มาเดินทางมาจากต่างประเทศแล้วก็ดิ่งตรงเพื่อที่จะอยากมาเจอน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยนะทุกคนก็มีนะครับเนาะก็มีเหมือนกันแล้วอย่างที่บอกว่า พวกเราเนาะเวลาที่ได้เห็นน้องเนี่ยอยู่บ้าน แล้วก็มี FC แฟนคลับแวะเวียนไปเนี่ยเราก็เห็นแต่ความสุขเนาะเห็นแต่ความสุขที่แฟนคลับเนี่ยอยากจะไปเจอน้อง แล้วก็น้องก็มอบความสุขให้แก่แฟนคลับนะครับ ก็เป็นตัวอย่างที่ดีของเยาวชน แล้วก็ไม่แปลกใจเลยนะที่ทำไมเด็กๆรุ่นหลังๆเนี่ยเอาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นตัวอย่างมากๆ บางคนไปร้องเพลงตามตลาดนัด โดยมีอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นไอดอลอย่างเงี้ยนะครับทุกคนเนาะแบบไม่อายที่จะทำกิน แล้วก็เป็นเด็กกตัญญูเพื่อที่อยากจะหาเลี้ยงครอบครัวนะครับ อย่างเช่น ทางด้านน้องโซเฟียแบบนี้ครับทุกคนก็อยากจะ หาเงินเลี้ยงดูพ่อแม่เห็นไหมครับทุกคนแล้วก็ไม่เถียงคุณพ่อคุณแม่นะครับก็เดินตามรอยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องก็ถือว่าเป็นตัวอย่างให้กับแฟนคลับ FC นะครับก็ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นลูกกตัญญูจริงๆนะครับเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันละกันนะครับ แล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากๆเลยนะครับ ฝากพ่อๆแม่ๆนะครับ ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยกันละกันนะครับเนาะแล้วก็ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยกันแล้วกันนะครับนะ ครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับ อุ้มอิ้มข่าวกระแสก็ไปแล้วนะครับ รักทุกคนนะครับ ขอบคุณป้าวันด้วยเนาะที่เอาเรื่องราวของอิงมาเล่าต่อให้พวกเราได้ฟังกัน แล้วก็พวกเราก็แบบรู้สึกปลื้มใจแทนน้องแล้วก็แทนแม่หน่อยจริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ รักทุกคนนะครับ